สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลแนนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แนนจะมานำเสนอนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ เป็น TOYOTA REVO สองจุดสี่ J Cab นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมไฟด้านหน้าตัวรถกันนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้ารถนะคะ กระจังด้านหน้ารถนะคะ โลโก้ Toyota ค่ะ ของเรานะคะแถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้สี่เส้นเลยนะคะ ลูกค้า เรามาชมรอบๆตัวรถกันนะคะ มาชมในส่วนของไฟด้านหลังบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ มีไฟด้านหลัง มีสติกเกอร์ Toyota Hilux Revo นะคะ เรามาชมรอบๆตัวรถกันนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ลูกค้า ภายในนะคะเราแปลงเป็นกระจกไฟฟ้าให้ลูกค้าแล้วนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะคะ คอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คอนโซลก็จะเป็นสีดำนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา Toyota Revo Cab นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ แต่งซิ่ง สมใจวัยรุ่นเลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ให้สี่ล้อนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า หก นะคะ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ นะคะ เดี๋ยววันนี้แนนขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ